สวัสดีจ้าพี่น้อง สวัสดีกันสุขุสุขคนเด้อจ้า มื้อนี้ยายแก้วนำเสนอ ปลาทูต้มใส่กะหล่ำปีจ้า นี่ ปลาทูต้มยำจ้า ต้มยำใส่กะหล่ำปีจ้ามีกะหล่ำปีมี อันมะเขือเทศนั่นแหละฮะจ้ะเห็ดบ่มีจ้ามื้อนี้มีกะหล่ำปีจ้ะอืม กะหล่ำปีเฮานั่นแหละจ้ะสุ่มๆใส่บักนาวสุ่มๆจ้ะ เนี่ย เออจักสิเฮ็ดหยังกินเนาะตามประสายายแก้วเนาะตามประสาโรคไขมันนี่พี่น้องปลาทูโตบักใหญ่เห็นไหม พู้นน่ะ ข่อยกินผู้เดียวเด้อน่ะ ข่อยกินผู้เดียวเด็กน้อยบ่กินนำดอกจ้ะ เด็กน้อยบ่กินนำดอกจ้ะส้มๆจ้ะส้มๆแล้วก็ข่อยใส่อันนั้นพร้อม ใส่ขิง ใส่ขิงพร้อมให้มันแซ่บๆจ้ะ มันไปแล้วพี่น้อง มันไปแล้ว มันเอาขนมมากินน่ะ ข่อยบอกข่อยให้มันสิบบาทให้มันเอาซื้ออัน ไอ้ขนมมากิน มันเอาตังเหรียญข่อยไปแหม สามสิบบาทมันเอาไปเบิดเลย มันบ่ฮู้เรื่องเนาะข่อยบ่ได้ให้มันจากมือแหม นั่นต้นบักกูดข่อยเห็นบ่ข้างบ้านมันสิรกอีกแล้ว คนข้างบ้านเขาเพิ่นก็ถางให้เนี่ย ต้นบักกูดเฮ็ดหยังบักกูดเนี่ย ดกเป็นหยังพี่น้องดกดกที่ใดพี่น้องข่อยบ่ได้ เนี่ย มันบ่เห็นเนาะเนี่ยถ่ายเห็นไหม ต้นลูกเต็มแต่ว่าลูกบ่ใหญ่จ้ะอะสะเลยน่ะใต้พื้นใต้โคนมันน่ะ ปังปังกินข้าวหรือยัง มันเอาข้าวให้แมวกินไปบุเนี่ย ว่ามันจักว่ามันเอาข้าวให้แมวกินไปข่อยบ่ฮู้เลยนะ ไปใส่บุ ปังปัง กินข้าวยัง กินข้าวยัง หืม เออมันกินอาหารเซเว่นใช่ไหมน้องกินอาหารเซเว่นได้เนี่ย อยากขึ้นมาแล้วจะเอาข้าวให้กิน นี่มันไปใดบุ หายไปได้ หายกันหมดบ้านเลยพี่น้อง ดูนะ หาไม่เจอ คนข้างบ้าน ถ่ายไปถ่ายมาพี่น้องจักไปถ่ายหม้องใดข่อยก็บ่สำบายสิออกไปข้างนอกก็ ไปบ่ได้ นู้นมันไปเล่นกับน้องมั้งหนูน่ะอยู่บ้านหลังนู้นน่ะ น่ะ นั่นน่ะ นั่นน่ะเห็นตัวแม่ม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 น่ะไป เดี๋ยวค่อยจะเอามาให้กิน ท้ายยายทวดยังบ่ทันได้ออกมาเลย เมียวน่ะ จะหิวข้าวแล้วติน่ะ หิวข้าวแล้วติ หิวข้าวแล้วติมึงอ่ะ อย่าเด้ออย่าพอกินเด้อ ข่อยเอาให้มันกินแล้วพี่น้อง สามตัวแม่มันที่น่าสงสารมันน่ะ แม่มันน่ะโตใหญ่กว่าลูกมันเนี่ยข่อยปล่อยมันน่ะ มันไปนอนสะสู้สะซ้ายแล้วมันก็เป็นแผลตรงคอมันแม่พี่น้องน่ะ มันก็เลยจอยตอนแรกโอ้ยมันอ้วนใหญ่ เหลือแต่หัวหัวน้อยๆนึง ตอนเนี้ย ตอนนี้กลับไปกลับมาลูกใหญ่กว่าแม่อีกนะ บักนั่นสงสัยมันอิ่มแล้วคนข้างบ้านเอา อาหารให้มันกินได้ไดบุ มันอิ่มแล้วดูด้วย นี่น่ะเหลือแต่น้องมัน น้องมันกับแม่มันดูแม่มัน แม่มันเป็นแมวที่งามหลายเด้พี่น้องที่คอยเอาลงเฟซน่ะ อันนี้ข่อยบ่ได้ดูแลมันแม่ข่อยปล่อยมันแม่แต่ก่อนข่อยบ่ปล่อยข่อยเอาเลี้ยงไว้ในบ้าน เลี้ยงไว้ในบ้านแล้วก็ เอาอาหารให้มันกินแต่นี่ลูกมันขี้คร้านเก็บขี้แมว ยกกระบะขี้แมวไปถิ่มแม่พี่น้องน่ะกระบะขี้แมวน่ะ เอาไปถิ่มมันก็ย่านมันปวดหลัง ยกกระดาษบะซ้ายน่ะไปถิ่มข้างล่างแม่กระบะขี้บักเหี่ยวมันน่ะ นี่ก็มาเขา จักจะให้เบิ่งหยังเนาะเขาหลังบ้านพี่น้องเบิ่งต้นไผ่กาข่อยพี่น้องมันต้นใหญ่แล้วแม่ข่อยสิฟันออกเลยน่ะ ต้นไผ่กานั่นน่ะเห็นบ่ บอกว่าบ่ไหวดอกเพิ่นคนข้างบ้านบอกเอาไว้เอาไว้มันจงมาให้ข่อยแหม มันก็เป็นภาระข่อยเด้เนี่ยเนี่ยต้นชมพู่ก็กำลังสิขึ้นมาแล้วเนี่ย ข่อยจ้างเพิ่นห้าร้อยพุ่นน่ะตัดตัดกิ่งมันน่ะ แล้วก็นู่นอีกต้นไอ้หยังน่ะต้นไอ้มะรุมน่ะนะข้างๆบ้านน่ะนะเห็นบ่ เดี๋ยวค่อยไปถางออก นะ เอ้ยบ่ได้ดอกเอามาไว้บ่ได้มันรก ก็มาหมวดอาหารคือเก่าเสียเนี่ย หมวดอาหารคือเก่าเนี่ยหมวดอาหารต้มปลาทูเนี่ยต้มปลาทูนี่แหละ ต้มปลาทูนี่แหละแซ่บๆเนี่ยต้มปลาทูเนี่ยโตบักใหญ่พี่น้อง ว่า เพิ่นนี่นะ อืม เดี๋ยวสิกินข้าวแล้วอืม บ่ทันได้กินข้าวเด้อพี่น้อง แล้วก็ต้มใส่ ขิงพร้อมพี่น้องข่อยอะต้มใส่มันขิงพร้อมต้มปะปะไอ้บะ อันนี้มะเขือเทศ ใส่หอมใส่กระเทียมแม่ม ให้มันทะลุไขมันทะลวงไปเลย ซังหลายเว้ยกินอิหยังก็ปวดหัวกินอิหยังก็เวียนหัวเว้ยเป็นโรค อิหยังเนี่ย เออข่อยละงึดหลายเป็นโรคตะเวียนหัวปวดหัวอยู่นี่แหละข่อยอะ ปลาก็บ่ได้ทุบสมัยชาติแต่ก่อนข่อยทุบปลาขายได้ใดบุ เป็นติอยู่เวียนหัวอยู่นี่แหละ สมัยแต่ก่อนข่อยคงสิเฮ็ดอันนั้นว่ะ เฮ็ดอันปลาขายว่ะพี่น้อง เป็นแม่ค้าขายปลาที่ใดบุข่อยอะสมัยแต่ก่อนชาติก่อนน่ะเนาะ อืม คันผู้ใดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายแก้วแหน่เด้อจ้าช่องเก้วตาพากิน Channel บ่ได้เห็นหน้าเห็นตาเลยจ้ะบ่ค่อยบ่ค่อยจะดีจ้ะเดี๋ยวต่อไปก็สิอัดคลิปกินให้เบิ่งดอกจ้ะ ส่ำนี้เด้อฮักสุผู้สุคนเด้อจ้าเป็นกำลังใจให้ข้อย ปลื้มใจหลายพี่น้องปลื้มใจหมู่เจ้าหลายหมู่เจ้าติดตามข้อย กราบขอบพระคุณทุกคนเลยเด้อจ้าที่เข้ามากดติดตามกดมาเป็นกำลังใจให้ยายแก้วเฮ็ดคลิปโดนแล้วก็เป็นกำลังใจให้กันอยู่จั่งซี้ล่ะจ้ะ บ๊ายบายเด้อจ้า